นั่น หลีหาพองบอกว่างั้นทุกคนครับไอตัวนี้มันเป็นตัวร้ายของบ้านนะครับมันทำให้หมาไม่อยู่สุขมันชอบแกล้งหมา มันแกล้งแต่อีสากแล้วตวนมันมันเหลือตวนมันบอ มันยังอ้วนมันยังระแวงอยู่ มึงเห็นขึ้นมาหันดู
ยังไม่ได้เฮ็ด
กูจะบอกคนด่ามาเลย
ตอบแชทอยู่ไหม
มึงเห็นเห็นไหม
ตอบแชทลูกค้าอยู่
เห็นบางหันมึงเห็นยังไหนมึงเห็นไหนบางหัน
เฮ็ดหยังเฮ็ดงานไงเฮ็ดงานตอบแชทลูกค้า
เห็นยังไหน คนตีนนี่มึงแกล้งมันค่ะ เอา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 มาบ่ายมันดูอ๋อขันสมมติว่ามึงไม่ได้เห็นอย่างมันขันมึงบ่ายมันนี่ปุ๊บมันสิบ่รู้สึกหยังเลยมึงลองบ่ายบ่ายสิเอาเอาขันบริสุทธิ์เอาบริสุทธิ์เอา
ภาษา
เออขันบริสุทธิ์อ่ะ
นี่เห็นปะ เห็นปะ
ตุ๊กตาเหลี่ยเนี่ย
เห็นปะ เอามือหน่อยสิ นะ
มึงหยาดนะมันหยาดมึงอ่ะ
ไม่ได้หยาดเลยเนาะอ้วนเนาะ
เออ ตัวตัวเหลี่ยเลย
เอามือหน่อย เห็นปะ
โอ้มันหยาดมึงพลิกตัวมันเนาะพลิกตัวมัน
ย่านยังเอา เนี่ยเอา
บ่แมนว่าหันบ่แมนจังสี่เลยว่าหันแบบ
เห็นปะ อ้วน
มันสิเป็นตายะยงบอกว่าจะเฮ็ดมัน
บ่มีดอก
เอาไว้นึงว่าหันมาเห็นจังซี่
เอาให้เฮ็ดจังไหนเฮ็ดแห้งมันก็ห้องแล้วเนาะ
เออ อาจะอาจะด้วยจะจะอาจะจะด้วย
จะจะจะ
บ่แมนจังสี่เลยอีสาก
อ่ะอ้วนเนาะรักกันเนาะ
มึงเห็นไอ้คนด่ามามันเลยอาทิตย์มันแกล้งมึงว่าหันน่ะ
รักกันเนาะ
ที่สากอารมณ์เสียน่ะทำแบบเมื่อกี้
ไม่ได้แกล้งนั่งตอบแชทลูกค้าอยู่
โบว่าหันบ่แมนจังสี่อาจะไม่รู้จะ
จะจะจะ
จะแห้งกว่านี้อีก
จะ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 
ลงมาอีกลงมาอีก
จ้างเลย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
จะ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 เห็นปะ
เออ สาก สากว่าหันมันแกล้งมึงเนี่ยตอนนี้
มันบ่ได้ห้องจะแก่เลย
ตอนนี้พ่อถ่ายคลิปให้แล้วให้คนดราม่ามันเลยว่ามันชอบแกล้งหนูอ่ะ เออที่หนูไม่พอใจมันอ่ะใช่ไหม
มาก่อนนี้จักรจี
เออบ้านจะไม่รู้จะจะจะ
จะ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 
เออมึงเห็นหยอกคอยบทมันก็มีแห้งอะเนาะเห็นจังสันนะ
ก็เฮ็ดเนี่ยมันแห้งเขาก็ดราม่าตัวเนาะ
กวาดกวาดลงอีกกวาดลงอีก
ฮะจะจะจะ
เออนะเห็นปะมันเริ่มมาพอใจแล้วแห้ง
ไม่แล้วไปหยอมันเนาะจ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 ะ
ลองแห้งกว่านี้ดู
จะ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 
เห็นปะ เอาเศร้าไทยละสัน
เนี่ย
อ๋ออีสานที่คนนั่นสิ่งเนี้ย กลับบ้าน
เห็นปะแม่
ว่ามันนี่ยัง
มันถีบนี่ ว้า
เห็นปะเห็นปะ กูได้ได้นะบอกแล้วที่มาแกล้งหมาเบิดบ้านแกล้งได้ผู้เดียววะเอามันไปแม่ของเก่าลองอยู่มันไปแม่ของเก่าด้วยล่ะ เห็นปะน้องมัก
ยังมาใส่อยู่
เห็นปะเห็นปะมันแกล้งหมาเออ
มานี่มามานี่เร็ว
อืม
มานี่เร็วมา
แต่ว่า แต่ว่าขับเวลาขึ้นดีกันนี่ขึ้นดีกันง่ายง่ายได้สองคนนี่เวลาให้กันกันให้ บาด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 ไปนั่งมองสุดท้ายแล้วเอิญมันไปขึ้นดีกันไปขึ้นดีกันนั่นละนั่งเอิญขึ้นดีกันอ่ะขึ้นดีกันนะขึ้นดีกันวะเนี่ย
ตา ตามมานี่เร็ว ตา
จ้าง
เข้าสาก
จ้างกับพ่อมา
ขึ้นดีกันนะวางสิ
มันโมโหแล้ว
เข้าสาก
<laughs> อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่า มายุ่งโอ้ยบักฮาดิแม่ โอ้อ่อนหัวแต่เนาะชีวิตมึงนี่
มาเร็ว มา มาเร็วมาคืนดีกันเร็ว
เอาแม่มึง ขึ้นดีกันเร็วๆขึ้นดีกัน
ตาก
ขอมือขอมือก็ได้นอนนอนกับขอมือได้เยอะนี่มันหายเยอะ
มาขอมือเร็วขอมือ
มันลุกบ่ไหว
ขอมือ ขอมือเร็วขอมือ
บ้านต้องไปอยู่ทางพุ่น
ขอมือวะ ขอมือ
อ้าว happy ending
โอเคโอ เคโอเค
รักกันรักกันรักกันเออ happy ending ป้าเสียงแม่ขอแห้งๆกันดีด้วย
นั่นมองมันตูนี่ก่อน
เอาขอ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 เสียงหน่อย
อย่าให้อย่า
เอาพี่สายได้